การดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อน เร่งรีบแข่งขันกัน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องมีศิลปะ ในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข อารมณ์สบายเป็นศิลปะชั้นสูง ในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา และยังเป็นสิ่งที่สามารถ ทำให้เกิดขึ้นได้ง่ายๆอย่างที่เราคาดไม่ถึง เพียงแค่เราทำใจให้หยุดนิ่งเฉย อย่างเบาๆสบายๆไว้ที่ศูนย์กลางกายภายในตัวของเรา ทำไปเรื่อยๆด้วยความพึงพอใจ รักษาอารมณ์นี้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ไม่ช้า เราก็จะเข้าถึงอารมณ์สบายอย่างแท้จริง อันจะนำมาซึ่งความสุข ที่แท้จริงภายใน อารมณ์ดี อารมณ์เดียว อารมณ์สบาย จะทำให้พบกับความสุขที่สมบูรณ์ กระทั่งได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ในยชมานสูตรว่า ยะชะมานานังมนุสสานัง ปุญญเปขานะปานินังกโรตังโอปะทิกังปุญญัง สังเคทินังมหพลัง เมื่อมนุษย์ทั้งหลายผู้มีชีวิต ปรารถนาบุญ บูชาอยู่ กระทำบุญ มีอุปธิเป็นผล ทานที่ให้แล้วในสงฆ์มีผลมาก พวกเราทั้งหลายเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐ เพราะเกิดมาในช่วงที่พระพุทธศาสนา กำลังเจริญรุ่งเรือง มีการขยายความรู้ เรื่องกฎแห่งกรรม ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นปฏิรูปประเทศ คือ ได้อาวาสเป็นที่สบาย บ้านเมืองก็ปราศจากศึกสงคราม ภัยร้ายแรงต่างๆ ก็เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก ข้าวปลาอาหารก็อุดมสมบูรณ์ ไม่ลำบากในการแสวงหา ผู้คนในประเทศก็ยังมีศีลมีธรรมกันอยู่มาก แต่ดูเหมือนว่า เวลาที่พวกเราติดตามข่าวสารบ้านเมือง จะพบแต่การนำเสนอ เรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ ทำให้เกิดอาการวิตกกังวล หวาดระแวงภัยกันจนเกินเหตุ อันที่จริงแล้วเนี่ย หลวงพ่อว่า เรื่องราวดีๆ และคนดีๆในประเทศของเราน่ะ มีอยู่มากมายนะจ๊ะ เพียงแต่ไม่ได้นำมาเสนอให้เป็นข่าว ทั้งที่ข่าวดีๆและคนดีๆ ควรให้ความสนใจมากกว่า และใจของผู้รับข่าวสาร ก็จะได้เยือกเย็นและสูงขึ้น ฟังเรื่องรุ่มร้อนก็ร้อนใจ ฟังเรื่องดีๆก็สดชื่น เบิกบานสบายใจ เช่น มีกลุ่มคนที่รักเพื่อนร่วมโลก ได้รวมตัวกันทำพิธี เทเหล้าเผาบุหรี่ และตัดสินใจหักดิบ เลิกดื่ม เลิกขายสุรายาเสพติดทุกชนิด อย่างเด็ดขาด มีหลายท่านเลิกสูบบุหรี่ตลอดชีวิต หลวงพ่อได้รับฟังข่าวดีเหล่านี้แทบทุกวันเลย ฟังแล้วก็ปีติ เบิกบานใจตามไปด้วย กิจกรรมเหล่านี้ได้จัดขึ้นทั่วประเทศแล้วนะจ๊ะ เพียงแต่ไม่ค่อยได้ถูกนำมาเสนอ ให้เป็นข่าวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น บุคคลภายในประเทศ ยังถือว่ามีบุคคลเป็นที่สบาย โดยเฉพาะเราได้เกิดมาในบุญญาเขต คือมีพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้เรามีโอกาสได้ทำบุญกันอย่างเต็มที่ เพราะบ้านเมืองปราศจาก ศึกสงครามร้ายแรง จะไปวัดฟังธรรมก็สะดวกสบาย ขึ้นอยู่กับว่า เราจะอาศัยความเป็นผู้มีโชคดีนี้เนี่ย แสวงหาบุญให้กับตัวเราเองหรือเปล่า เกี่ยวกับการทำบุญของชาวพุทธในปัจจุบันนี้ หลวงพ่อสังเกตเห็นหลายท่าน ได้พยายามเที่ยวแสวงหา สถานที่ทำบุญกับพระสงฆ์ตามวัดต่างๆ โดยตั้งใจว่า จะไปทำบุญกับพระสุปฏิปันโน คือผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ พอได้ยินข่าวว่า มีพระอริยเจ้าที่ไหน ก็ดันด้นข้ามน้ำ ข้ามทะเล ข้ามวันข้ามคืน เพื่อจะได้ไปทำบุญกับท่าน เพราะอยากได้บุญมากๆ หลวงพ่อขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาอันนี้ด้วย แต่ว่าอยากจะขอแนะนำเกี่ยวกับ การทำบุญเพิ่มเติมว่า เราควรเปิดใจให้กว้างเหมือนแม่น้ำ ที่พร้อมจะให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่ มาอาบดื่มกินได้ทุกเวลา เราไม่ควรจำเพาะ เจาะจงภิกษุ รูปใดรูปหนึ่ง การถวายทานแต่ละครั้ง ควรตั้งกัลยาณจิตให้เป็นสังฆทาน ถวายเป็นของกลางแก่สงฆ์ อย่างนี้ได้บุญมากกว่า เพราะ เราไม่รู้ว่า รูปไหนท่านเป็นพระอรหันต์ รูปไหนเป็นพระอริยเจ้า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รู้ได้ยาก เหมือนเรื่องที่เกิดขึ้น ในสมัยพุทธกาล พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสถาม ทารุกัมมิกะคหบดีว่า ดูก่อนคหบดี ท่านยังทำทานกับภิกษุสงฆ์อยู่หรือเปล่า คหบดีได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย้ายทานอยู่เป็นประจำ และในการให้ทานนั้น ข้าพระองค์ให้เฉพาะใน ภิกษุผู้เป็นอรหันต์ หรือผู้บรรลุอรหัตมรรค ผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร ผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ผู้ถือการนุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นวัตร ไม่ได้ให้กับภิกษุสงฆ์ทั่วไป พระพุทธองค์ทรงมีพุทธประสงค์ จะทำความเห็นของท่านทานบดี ท่านนี้ให้ตรง จึงตรัสสอนว่า ดูก่อนคฤหบดี ท่านยังเป็นคฤหัสถ์บริโภคกาม อยู่ครองเรือน นอนเบียดเสียดบุตรและภรรยา ยังทัดทรงดอกไม้ของหอม และเครื่องลูบไล้ ยินดีทองและเงินอยู่ เป็นเรื่องที่รู้ได้ยาก ว่าภิกษุเหล่านี้เป็นพระอรหันต์ หรือเป็นผู้ บรรลุอรหัตมรรค ท่านไม่ควรให้ทานเฉพาะเจาะจง ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพราะทานนั้นจะกลายเป็นปาฏิปุคคลิกทาน ซึ่งมีอานิสงส์น้อยกว่า การถวายทานเป็นสังฆทาน ดูก่อนคฤหบดี แต่แม้ภิกษุ ผู้ถือธุดงค์อยู่ป่าเป็นวัตร ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร หรือบิณฑบาตเลี้ยงชีพเป็นวัตร ยังเป็นผู้ฟุ้งซ่าน ถือตัวจัด พูดพล่าม มีสติเลอะเลือน ไม่มีสัมปชัญญะ มีใจไม่ตั้งมั่น มีจิตพลุ่งพล่าน ไม่สำรวมอินทรีย์ เมื่อเป็นอย่างนี้ ภิกษุรูปนั้นก็สมควรถูกตำหนิติเตียน แม้เทวดาก็ไม่สรรเสริญ ถ้าภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นวัตร เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถือตัว ไม่พูดพร่ำ มีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะ มีใจตั้งมั่น มีจิตเป็นอารมณ์เป็นหนึ่ง สำรวมอินทรีย์ เมื่อเป็นอย่างนี้ ภิกษุนั้นพึงได้รับสรรเสริญทั้งจากมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย ถ้าภิกษุผู้อยู่ใกล้บ้าน เป็นผู้ฟุ้งซ่าน ไม่ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ ก็ต้องถูกตำหนิเหมือนกัน ส่วนภิกษุใด แม้จะพำนักอยู่ที่วัด ใกล้บ้าน ไม่ได้เป็นผู้บิณฑบาตเป็นวัตร ไม่ได้สมาทานธุดงควัตร ไม่ได้ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร แต่เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน สำรวมอินทรีย์ มีกายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์ ก็สมควรได้รับการสรรเสริญ ภิกษุรูปนั้น เป็นทักขิไณยบุคคลอันเยี่ยม เมื่อทรงอธิบายให้เข้าใจอย่างนี้แล้ว ก็ทรงตอกย้ำเพิ่มขึ้นไปอีกว่า ดูก่อนคฤหบดี เชิญท่านทำบุญเป็นสังฆทานเถิด เมื่อท่านในสังฆทานอยู่ จิตจะเลื่อมใส ผู้ใดมีจิตเลื่อมใส เมื่อตายไปแล้วก็จะเข้าถึง สุคติโลกสวรรค์ ครั้นได้ฟังคำแนะนำจากพระพุทธเจ้าแล้ว ทารุกรรมิกะคฤหบดี ก็ทำตามพุทธโอวาททุกอย่าง ครั้นละโลกแล้ว ก็ได้ไปเสวยสุข ในสวรรค์ เห็นไหมจ๊ะ ว่าการที่จะถวายทาน จำเพาะเจาะจงพระอริยเจ้า เจาะจงภิกษุผู้อยู่ป่า หรืออยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ไกลๆ จึงเป็นความคิดที่ยังไม่ค่อยจะถูกต้องนัก เพราะถือว่าเป็นปาฏิปุคคลิกทานอยู่ แม้จะมีเจตนาดี คืออยากได้บุญมากๆ แต่ถือว่ายังไม่ถูกหลักวิชา ส่วนว่าในขณะที่เราให้ทาน โดยไม่จำเพาะเจาะจงอยู่นั้น โชคดีว่าได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญ คือทำกับผู้ได้เข้าถึงไตรสรณคม ก็ถือว่าเป็นบุญญาลาภของตัวเรา ดังนั้น อย่ามัวดั้นด้นหาพระอรหันต์ หรือพระสุปฏิปันโน ให้เสียเวลาเลยนะจ๊ะ บางคนหาทั้งชาติก็ไม่เจอ เพราะปุถุชนไม่สามารถ ล่วงรู้วาระจิตของพระอริยเจ้าได้ มีแต่ผู้รู้กับผู้รู้เท่านั้น ที่รู้ว่าบุคคลใดเป็นพระอรหันต์ หรือเป็นพระแท้ทั้งภายนอกและภายใน เอาเป็นว่า พระสงฆ์วัดไหนก็ได้ จะอยู่ป่าเป็นวัดระ จะพำนักอยู่ในเมือง หรือตามต่างจังหวัด อยู่วัดหลวง หรือวัดลาด ก็สามารถเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราได้หมดนั่นแหละ ขอเพียงเราตั้งจิตให้เป็นกลาง ถวายในสงฆ์ทั้งหลาย พระองค์จึงตรัสบอกท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เราไม่กล่าวว่า ปาฏิปุคคลิกทาน มีผลมากกว่าสังฆทาน ด้วยปริยายอะไรอะไรเลย สังฆทานเป็นประมุขของผู้หวังบุญ สังโฆเวยชตังมุขขัง พระสงฆ์นั่นแล เป็นประมุขของทายกผู้บูชาอยู่ และพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนั้น เราเข้าใจหลักการทำบุญ โดยไม่จำเพาะเจาะจง ภิกษุรูปหนึ่งรูปใดอย่างนี้แล้ว ในขณะที่เราให้ทานก็ทำใจให้กว้าง ทำใจของเราให้ใสๆเอาไว้ และตัวของเราเองก็ต้องทำตัวเองให้บริสุทธิ์ โดยการหมั่นทำใจหยุดนิ่งให้ได้ทุกวัน ทำตัวทำใจให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในกันให้ได้ ทุกๆคนนะจ๊ะ แล้วเราจึงจะได้บุญมาก ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์